ฮี
ตัวข้าคือศูนย์ ตัวข้าคือเหล็กกล้า ตัวข้าคือโคมดาบ ข้าจะกวัดแกว่งโคมดาบหนึ่งเดียวนี้สะบั้นบาปทั้งมวล ทำลายความชั่วช้า
ฮี
นามของข้าคือ Hakumen เตรียมตัวตายซะ
นี่ปะโถ่เว้ย เฮ้ย ฮ่า ฮ่า อ้า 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 อ้า
ศึกมหาสงครามคัมภีร์เวทสีเงิน ตอนที่สองผู้สืบทอดสีเงิน
เป็นอะไรไป ไม่ใช่ว่าเจ้าคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกหรือ Ragna The BloodEgde
หนวกหูนะ
ยังคงเป็นเช่นเดิม หลังจากนี้เธอคนนั้นก็คง
โถ่เว้ย โจมตีไปไม่ได้ผลเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เมื่ออยู่ต่อหน้าดาบของข้า พลังของเจ้าก็ไร้ความหมาย ข้าจะปิดฉากชะตาที่นำพาไปสู่หายนะลงที่นี่เอง
อี
ผู้ชั่วช้าเอ๋ย กลับคืนสู่ชะตาแห่งความสับสนซะ แทรกแซงเหตุการณ์หรือ เจ้าปีศาจแมว
ชิ อย่าขัดขืนน่ะ ยอมให้เรียกกลับมาดีๆเถอะ Hakumen
อย่ามาขวางข้า
ทำลายแทรกแซงเหตุการณ์ได้เลยเหรอ ท่าไม่ดีแล้วสิ เฮ้ย แกน่ะ
ฮะ
รีบหนีไปเร็วเข้า ตัวแกในตอนนี้สู้หมอนี่ไม่ได้หรอก
นี่แกเป็นใครกัน อย่ามาพาดใส่คนอื่นตามใจชอบสิฟะ
เอาเถอะน่ะ ก็บอกให้รีบหนีไปไง
อะไรของแกไม่เห็นเข้าใจเลย
เฮ้ย
จบสิ้นกันสักที
โถ่เว้ย งั้นก็ช่วยไม่ได้สินะ เปิดพลังอุปกรณ์หมายเลขของโลกสิบหกสิบหก เปิดโดยใช้เซลล์ติมิติฉุกเฉิน เบรสฟู ทำงาน ดูแล้วนะ ไอ้ดากากเว้ยเลย
เริ่มแล้วสินะ
เฮ้ย อ้า
ยังหรอก เคยเห็นฉากแบบนี้มาหลายครั้งแล้วล่ะ หลังจากนี้ต่างหาก ดังสุดๆเลยฮะ ก็คิดว่าใกล้อยู่หรอก แต่เราหลงหรือเปล่านะ สิ่งนี้เหมือนเราเคยเห็นมาก่อนเลย
อะไรกันน่ะ อี
เราเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน ยืนยันเป้าหมาย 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 ดำเนินไปมากกว่านี้อีก
โมราคุโมยูนิต เริ่มการทำงาน ตรวจสอบเป้าหมาย ยืนยันว่าเป็นรูปแบบเดียวกัน เธอ เป็นใคร
ฉันคืออาณาเขตติดต่อเขตแดนแห่งมิตินัมเบอร์ยี่สิบสอง คอยูนิตต่อต้านซันคิชิน เป้าหมายขอคำอธิบายสถานะ
อธิบายตัวตน อาณาเขตติดต่อเขตแดนแห่งมิติ นัมเบอร์สิบสาม คอยูนิตต่อต้านซันคิชิน นิว
ตัวตนเป้าหมายไม่ถูกต้อง ขอแนะนำให้ทำลายตัวเองโดยทันที
ปฏิเสธคำแนะนำ การคงอยู่ตั้งความสำคัญไว้สูงสุด
ค้นหาคำตอบรับ ติดต่อรูปแบบเดียวกันที่ผิดพลาด ยืนยันการทำงานของเป้าหมาย สมควรถูกกำจัด เริ่มทำการกำจัดเป้าหมาย
เริ่มทำการกำจัดเป้าหมาย
เบลเวิร์ด ฮะ เอ๊ะ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย นี่มัน อะไรกัน นี่เราทำไมถึงสู้อยู่ล่ะ
ทำการโจมตีเป้าหมายต่อไป
ทำไมยังขยับได้อีกล่ะ ทำไมถึงไม่ล้มล่ะ อย่าเข้ามานะ
เชื่อมต่อยูนิตใหม่ ขยายกลีบ
นี่เราจะตายเหรอ
มาทางนี้สิ
ค่ะ ท่านพี่
พังไปซะ พังไปซะ
ฮะ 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 เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ทำไมเราคิดถึงแบบนี้ล่ะ
เขาอยากรู้ว่าทำไมมันคือฉันต่างหากล่ะ คนเธออยู่ที่นี่ในแบบนี้ฮะ นี่
แร็กน่า
ฮะ
แร็กน่านี่ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เออ ก่อนหน้านี้ก็เจอกันที่อากิสึใช่หรือเปล่า
ไม่รู้เว้ย
มาฆ่านิวอีกแล้วเหรอ
ไม่นำมาฆ่าสักหน่อย ทำลายต่างหากล่ะ
นิวน่ะ มีแค่แร็กน่าคนเดียวเท่านั้นนะ นอกจากแร็กน่าแล้วเกลียดหมดไม่จำเป็นหมดทุกคนอ้อคราวก่อนน่ะเจ็บน่าดูเลยนะ อยู่ๆแร็กน่าก็พุ่งมาแทงตั้งขนาดนั้น นึกว่าจะตายซะแล้ว
เงียบไปซะ
แต่ก็รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ แร็กน่า
ฮะ
มาฟันมาแทงร่างของนิวเนี่ย มาทำนิวที่ยังไม่เกิดขัดขืนก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ แถมแร็กน่าก็ยัง
หุบปากไปซะ
หัวเราะออกมาอีก แต่วันนี้ไม่เหมือนกันหรอกนะ นี่ไง ร่างกายก็สมบูรณ์แบบแล้วแถมยังพูดได้อีก อ๋อแต่แร็กน่าชอบคราวก่อนมากกว่าสินะ
บอกว่าให้หุบปากไงเล่า อย่าใช้หน้านั่นมา พูดเรื่องขยะๆแบบนี้ต่างหากนะ
อืมแร็กน่าคิดแบบเดียวกับนิวจริงๆด้วยสินะ แร็กน่าอยากจะทำลายสินะ ทั้งนิว ทั้งตัวเอง ทั้งโลก อยากจะทำลายไปหมดทุกอย่างเลยสินะ มาทำลายกันเถอะแร็กน่า แล้วพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
เออ
จะได้ไม่ต้องตัวคนเดียวอีกไงล่ะ จะได้ไม่ต้องเหงาอีกต่อไปแล้วนะ
เสียงกระซิบอันอ่อนหวานเหมือนหนามทิ่มแทงอยู่ในอก ยิ่งขัดขืนมากเท่าไหร่วิญญาณก็ถูกทิ่มแทงมากขึ้นเท่านั้น ไม่มีทางออกที่สร้างมาพร้อมเสร็จเลยหรอกนะ นายก็เหมือนผู้ล่องลอยอย่างไร้จุดหมายในช่องว่างของกาลเวลา และสุดท้ายจบเดิมๆก็จะมาถึง
มาสิแร็กน่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบ้าชิบ เฮ้อ กะ เล่นงี้มาแล้วใช่ไหมฮะ ก็ได้ มา เฮ้ย อ้าว
จะคอยกอดให้เองนะ
โอ้ อะไรกัน นี่มันบ้าอะไรกันวะน่ะฮะ โถ่ย โถ่ย ฮะ ยี่ ปะโถเอ้ย
ดีใจจัง ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ แร็กน่า
ไม่ว่าครั้งไหนก็จบลงที่ฉากเดิม เรื่องราวแห่งสัญญาที่เล่นซ้ำไปซ้ำมา ราวกับโชว์ตุ๊กตาที่เล่นซ้ำต่อในพื้นที่
รู้สึกดีจัง รู้สึกดีสุดๆไปเลย แร็กน่ากับนิวร่วมกันเป็นหนึ่ง อยากจะ อยากจะร่วมกันมากกว่านี้อีก
แก
แร็กน่าไม่รู้สึกดีหรอ งั้น ปลดอุปกรณ์ผนึกหมายเลขหกหกหก
ฮะ
เปิดหน่วยแทรกแซงมิติฉุกเฉิน เรือคูวอยูนิตทำงาน
นี่แก โถ่เอ้ยอุปกรณ์หมายเลขหกร้อย หกสิบหก เปิดหน่วยแทรกแซงมิติมิติฉุกเฉิน เรสบูทำงานมา
ตอนนี้ยังไม่ไหวหรอก แต่ว่านะอีกแป๊บเดียวก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ จะอาละวาดจนหนำใจเลยก็ได้นะ เดี๋ยวนิวจะขอช่วยเอง เอาล่ะ ไปกันเถอะ
แล้วพวกเธอก็จะกลายเป็นอสูรร้ายที่กลืนกินโลก
ก็เอาเลยสิ เดี๋ยวจะทำให้เอง ไอ้โลกที่น่าขยะแขยงพันนี้เนี่ย ฉันจะทำลาย ทุกอย่างเอง
ไม่ได้นะ
ฮะ
อย่าไปนะ
อ้าว สายยเองเหรอ วันนี้อาการไม่เป็นไรหรอกเหรอนะเนี่ย อะไรล่ะ ฮอกับ Gym มาอีกแล้วเหรอนี่ ฮะ ตะกี้ว่าอะไรนะ เออโทษทีฉันไม่ค่อยได้ยินเลยอะ เหนื่อยชะมัด ง่วงสุดๆเลยล่ะ
อย่ายอมแพ้นะ
ฮะ เออ
อย่ายอมแพ้นะ
เออเออ
ไม่จริง
บิงโก
ทำไมล่ะ เรื่องแบบนี้ บ้า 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 บ้า
เฮ้ย
บ้า บ้า บ้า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 
เลิกว่าคนอื่นบ้าๆสักทีได้แล้ว
บ้า บ้า
เออ เออคือว่านะ โทษทีที่ทำไม่ดีไปเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอก เออเออ เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บโอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษค่ะ ทำไงดีล่ะ อ่ะจะรีบไปหาอะไรมาทำแผลให้นะคะ รอเดี๋ยวนะคะ
อะอะไรของยายนั่นเนี่ยฮะ
เริ่มเคลื่อนไหวแล้วสิ ขอบคุณที่ช่วยฆ่าเวลาให้อย่างเพลิดเพลินนะแร็กน่า
เฮ้ เฮ้ยยายกระต่าย ยายนั่นเป็นใครวะน่ะฮะ
ดวงตาใหม่ยังไงล่ะ
ดวงตาอะไรล่ะนั่น
ผู้สืบทอดสีน้ำเงิน Calamity Trigger
ฮะ
เธอไม่เหมือนของเลียนแบบอย่างนาย เป็นผู้สืบทอดสีน้ำเงินที่แท้จริงยังไงล่ะ กาลเวลาที่วนเวียนเริ่มไหลไปแล้ว ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโลกคราวนี้จะล่องลอยไปถึงไหน แทบจะอดใจรอดูไม่ไหวแล้วล่ะ
ไม่เข้าใจเลยสักนิด อธิบายให้มันทั้งหมดสิ
อะ อะ
ฮะ
สิ่งนั้นกำลังมา
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสิอย่ากระต่ายบ้า ของแบบนี้ ของเลียนแบบอย่างนั้นเหรอ
คุณแร็กน่า
ยังไงก็เหมือนกันจริงๆนั่นแหละ ซายะ